สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรลดความดันสำหรับใครที่มีปัญหาความดันสูง สามารถหายได้ง่ายๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยานะคะ เพียงแค่เรามีขึ้นช่ายเท่านั้นค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรยาโบราณที่ทำกันมายาวนาน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ เราก็จะนำขึ้นช่ายนะคะ มาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ โดยวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะแช่เกลือไว้ 10 นาทีนะคะ เราก็จะใช้เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีเกลือป่นสามารถล้างด้วยเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ แช่ไว้แบบนี้ 10 นาทีค่ะ พอเราแช่ครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขึ้นช่ายที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตัดส่วนรากออกไป ส่วนรากเราจะไม่ใช้นะคะ แล้วเราก็จะมาซอยขึ้นช่ายค่ะ ให้เป็นท่อนสั้นๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นช่ายเนี่ยเขาถือว่าเป็นสุดยอดอาหารเลยนะคะ เป็นผักที่มีสรรพคุณทางยาเยอะมากๆค่ะ สมัยโบราณนะคะ พวกแพทย์แผนไทยทั้งหลายนะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาก็จะใช้ขึ้นช่ายในการที่จะช่วยรักษาคนที่มีปัญหาความดันสูง เป็นหลอดเลือด หรือว่าปวดข้อปวดเข่า ก็จะใช้ขึ้นช่ายนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นช่ายทั้งหมดมาโขลกค่ะ โดยสำหรับวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะใช้ขึ้นช่ายทั้งหมด 8 ต้นนะคะ แต่จะไม่ใช้ในส่วนรากนะ โขลกเขาให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับขึ้นช่ายนะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่ช่วยลดความดันโลหิต สามารถรักษาโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะสำหรับผู้ที่มีความดันปกติ แต่เพิ่งตรวจพบว่าความดันเริ่มสูง ก็สามารถรับประทานสูตรนี้ได้นะคะ หรือว่าจะทานขึ้นช่ายสดๆเลยก็ได้ วันละ 4 ก้านสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มตรวจพบนะคะ ก็จะช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีโดยไม่ต้องใช้ยาเลยค่ะ โดยนอกจากที่เขาจะช่วยรักษาระดับความดันโลหิตแล้วนะคะ เขายังช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล ช่วยรักษาระดับน้ำตาล ไตรกลีเซอไรด์รวมถึงไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็โขลกขึ้นช่ายมาได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำสุกต้มอุ่นๆลงไป 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำใบขึ้นช่ายตรงนี้ไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะ น้ำตรงนี้แหละที่เขามีประโยชน์มากๆนะคะ ช่วยรักษาอาการความดันสูงได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำขึ้นช่ายที่เราโขลกไว้นะคะ มากรองเอาแต่น้ำแบบนี้ค่ะ นี่นะ บีบๆกดๆคั้นๆเขาเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะ เราก็จะทานครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ ก่อนอาหารเช้านะคะ วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะ สูตรนี้เป็นสูตรยาสมุนไพรโบราณที่ช่วยรักษาอาการความดันสูง สามารถรักษาได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ยา เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆ ลองทำกันดูนะคะ